สวัสดีครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะครับ ภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์ ทั้งในรูปแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับ โดยสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ สาขาวัดราชนัดดานะครับ นายกสมาคมท่านอาจารย์พินโยพงษ์เจริญนะครับ นี่ก็ผมเองก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นอาจารย์ประจำนะสอนในวิชาโหราศาสตร์ไทยของสมาคมนะครับ แล้วก็ หลักสูตรเนี้ยอำนวยการสอนโดยท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ ก็ทั้งในรูปแบบทั้งชั้นเรียนและออนไลน์นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละนะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม ติดต่อได้นะครับ หลักสูตรโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้น หก เดือนนะครับ เดือนละ หนึ่งพัน บาทจ่ายเป็นรายเดือนนะครับ ทุกวันพุธครับ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาหลักสูตรโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์สำหรับผู้ที่มีความรู้ทฤษฎีเบื้องต้นไปแล้วนะครับ คนที่รู้เรื่องดวงชะตาแล้วนะครับ เดือนละ หนึ่งพัน บาททุกวันพุธนะต่อกันเลยนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกานะครับ ใครที่เลือกเบื้องต้นเนี่ยแนะนำให้เรียนหลักสูตรเดียวพอนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องข้ามขั้นเดี๋ยวจะงงเนาะอ่า แต่คนที่รู้แล้วเนี่ยสามารถเรียนได้ทั้งสองคอร์สก็คือกลับมาปูพื้นฐานก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อยอดพยากรณ์ก็ได้ แต่ท่านต้องมีความรู้มาแล้วเนาะเริ่มวันพุธที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดาราม ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม ติดต่อทางนี้นะครับ คุยรายละเอียดกัน อันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ณตรงนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ ดวงชะตาเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีธาตุน้ำนะสัญลักษณ์ราศีคือแมลงป่องนะเป็นราศีประเภทเดียว เรียกว่าไม่มีพวกอ่ะมาคนเดียวเป็นราศีที่เป็นภพมรณะของดวงเมืองดวงโลกนะครับ ก็เป็นราศีพิเศษเขาเรียกว่ากีตะเกณฑ์นะกีตะคือแมลงนะครับ ก็ดาวอังคารดาวประจำตัว เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยจะย้ายตอนปลายเดือนนะครับอ่ะ ก่อนอื่น เริ่มจากดาวพุธก่อนนะวันแรกก็คือสิบกุมภาพันธ์เนี่ยดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับดาวเจ้าเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนมรณะมรณะลาภะและสหัสเข้าไปในภพสหัชชะแบบนี้เขาเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะ ได้รับมรดกตกทอดนะที่ เกี่ยวข้องกับหมู่ญาติพี่น้อง นะก็คือญาติพี่น้องทั้งหลายหรืออะไรเงี้ยใครที่มีกิจการทำธุรกิจแบบกงสีทำธุรกิจ ที่มีคนหมู่มากเข้ามาเกี่ยวข้องจะได้รับ จะได้รับเขาเรียกว่ามอบภารกิจหรือมอบเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สิน ให้ดูแลนะอันนี้จะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเพราะอะไรเพราะดาวพระพุธเป็นดาวตัวแทนของมรดกคือมรณะ นะครับหรือเกี่ยวกับการชดเชยการประกันทั้งหลายแล้วนอกจากเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนที่เกี่ยวกับ โชคลาภนะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะเข้าไปสู่บ้านของดาวพระเสาร์พระเสาร์เป็นเกษตรพุธกับเสาร์เป็นคู่สมพล นะครับคู่สมพลอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีก็คือเกี่ยวกับเรื่องของกิจการธุรกิจอะไรเงี้ยจะเดินหน้าดี ดาวพุธเนี่ยเจรจาติดต่อดาวเสาร์หนักแน่นมั่นคงสัญญาเป็นสัญญาฉะนั้นมันจะดีในเรื่องของการเจรจาติดต่อประสานงานหรือทำธุรกิจนะครับอันนี้ถือว่าเป็นคู่ที่ดีนะครับและเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยฉะนั้นโชคลาภก็ถือว่ามีลุ้นเหมือนกันสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ถัดมาครับวันที่ วันที่สิบสามก่อนนะสิบสามกุมภาดาวพระอาทิตย์ครับ ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพที่สี่ภพพันธุเนี่ยเห็นไหมเกี่ยวกับหลักทรัพย์ ดาวเจ้าเรือนการงานโคจรเข้าภพหลักทรัพย์นะ แล้วดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพฤหัส อ่าก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะได้คู่มิตรคู่ใหญ่ซึ่งตรงนี้จะทำให้ท่านเนี่ย ดีในเรื่องของทรัพย์สินดีในเรื่องของหลักทรัพย์การเงินและหลักทรัพย์ความมั่นคงอยู่ด้วยกันแล้วเป็นคู่มิตรกันแบบนี้ถือว่าเป็นผลเขาเรียกว่าเป็นผลจากเนี่ยเห็นไหมดาวมรณะเข้ามามันดีในเรื่องของที่ดินมันดีในเรื่องของหลักทรัพย์มรดกหรือกิจการ นะครับหรือท่านที่กำลังจะคิดการเริ่มต้นใหม่ การที่จะเริ่มธุรกิจ เปิดร้านใหม่ทำอะไรที่มันธุรกิจใหม่ๆอะไรเงี้ย มีจังหวะที่ดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะเป็นจังหวะที่ดีนะถัดมาครับดาวศุกร์ ดาวศุกร์จะย้ายวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะปัตตนิก็โคจรเข้าสู่ภพสหัชชะเนี่ยก็เกี่ยวกับการเจรจาติดต่อ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยคือเป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยที่ไม่ค่อยเปิดเผย นะไม่ใช่เจ้าเล่ห์นะเป็นลักษณะของสงวนท่าที ในการที่จะ จะดูใจหรือคบหาใครนะครับต้องแน่ใจก่อนว่าคนนั้น ดีกับเราหรือมาดีจริงๆเราถึงจะเผยลักษณะที่แท้จริงให้เขาได้รับ นะจะเป็นลักษณะนี้คือไม่ใช่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ระมัดระวังอะนะสังเกตไหมแมลงป่องเนี่ยนะมักจะมุดอยู่ในดินในทรายในอะไรเงี้ยหลบลี้หนีซ่อนตัว นะ จะเปิดเผย ก็ต่อเมื่อไว้ใจหรือถ้าเจอศัตรูเข้ามาวุ่นวายก็พร้อมที่จะสู้นะครับเนี่ยลัคนาราศีพิจิกจะเป็นลักษณะนี้ทีนี้ไฮไลท์ของเดือนนี้ก็คือกุมภาพันธ์เนี่ยนะดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านกำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ตำแหน่งมหาอุด ดาวประจำตัวเป็นมหาอุดแปลว่าอะไรตัวเองมีศักยภาพสูงสุด ในรอบปีเลยนะ อ่าและดาวอังคารเนี่ยโคจรเข้าราศีมังกรได้กีตะอุดมเกณฑ์นะครับกีตะคืออสุรินทั้งภูมินสหัสพันธ์ ปัตตนิสุภอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์เห็นไหมดาวอังคารเข้าพบสหัชชะ ได้อุดมเกณฑ์ตัวเองนะ ดาวประจำตัวเป็นมหาอุดแปลว่าสูงส่งสูงส่งแล้วยังเป็นอุดมเกณฑ์ก็คือสมบูรณ์ ฉะนั้นในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือความสำเร็จเนี่ยและทิศทางที่ทำนายมาเนี่ยเห็นไหมดาวนู้นมาส่งเสริมดาวนี้เข้ามาส่งเสริมดาวนั้นเข้ามาส่งเสริมทิศทางมันเป็นไปในทางเดียวกัน ใช่ไหม รับมรดกตกทอดบางครั้งมันไม่ใช่มรดกของญาติพี่น้องเราหรอกบางทีท่านอาจจะไปเซ้งกิจการอื่นมา แล้วมาเริ่มทำเริ่มหยิบเริ่มจับเป็นของตัวเอง ทำได้ครับ นะเห็นเนี่ยช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะเราก็เห็นการ ขายทอดกิจการหรือเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ตึกรามบ้านช่องห้องแถวต่างๆเนี่ยประกาศติดขายกันเนี่ยบางทีลัคนาราศีพิจิกเนี่ย เขาเรียกว่าทิศทางมักจะสวนทางกับคนอื่นเขาคนอื่นเขาแย่เขาล้มเขาฟุบพิจิกขึ้นมาเลย <laughs> เนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับลัคนาราศีพิจิกเป็นราศีที่บอกแล้วไงไม่ไม่มีเพื่อนแล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี คือคำว่าไม่มีเพื่อนหมายถึงราศีที่เป็นประเภทเดียวกัน นะก็คือเป็นลักษณะพิเศษเป็นดวงพิเศษนะเป็นราศีพิเศษนะเกณฑ์พิเศษด้วยนะและเนี่ยตอนนี้ดาวอังคารก็ได้อุดมเกณฑ์ราหูก็ได้องค์เกณฑ์เนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเพราะราหูอยู่ภพที่เจ็ดถ้าเป็นราศีอื่นตายเลยนะครับราหูเล็งลักนะอสุรินเพ่งเล็งลักอย่างเงี้ยไม่ค่อยดี แต่ชาวราศีพิจิกชอบเห็นไหมเนี่ยไม่เหมือนใคร ราศีอื่นตายเจอราหูเล็งลักเข้าไปชีวิตพังภาพเลยนะครับแต่ลัคนาราศีพิจิกนี่กลับชอบเพราะอะไรได้องค์เกณฑ์ นะได้องค์เกณฑ์เรียกว่าองค์เกณฑ์นี่หมายถึงว่าดาวราหูเนี่ยเข้ามาให้คุณเวลาเล็งลักนะครับก็ยาวไปจนถึงสามสิบ มีนาคมพอสามสิบมีนาคมปุ๊บดาวหูย้ายเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในดวงเดือนมีนาคมเนาะแต่ตอนนี้ก็คือองค์เกณฑ์ก็ดีย้ายไปก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีก็ดีในอีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาขยายความในคลิปเดือนมีนาคมนะครับ ลักษณะนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ต้องห่วงครับ ดาวประจำตัวเป็นมหาอุดไม่ลุยตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปลุยตอนไหนละเขาเรียกว่าดาวมีกำลังตัวเองมีกำลัง เอาง่ายๆดวงดีนะครับทำอะไรก็เขาเรียกว่ามีสง่ามีราศี ทำอะไรก็มีคนยอมรับก็เริ่มลุยเริ่มเหนื่อยเริ่มอะไรก็ตั้งแต่ต้นเดือนไปเลยพอยี่สิบหกกุมภาพันธ์ดาวพระอังคารย้ายปุ๊บ มันสำเร็จ มันมีกำลังมันมีพลังนะมีชื่อเสียงด้วยเพราะสหัสช้าแปลว่าคนหมู่มากตัวท่านเองจะมีชื่อเสียงในกลุ่มคนหมู่มาก อาจจะดังในโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆนานานะครับหรือเปิดกิจการแล้วเออมันมันปังขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมมีคนมาสนใจมีคนมาติดต่อมีคนมาทำข่าว แล้วก็ดังในโซเชียลดังในอาจจะเรียกว่าเป็นข่าวในทีวีนะในด้านดีนะไม่ใช่ไม่ด้านไม่ดีนะในด้านดีนะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีครับและทั้งหมดทั้งมวลดาวที่โคจรย้ายเข้ามาในราศีมังกรเนี่ยดาวเจ้าเรือน พระเสาร์เนี่ยเขาเป็นเกษตร พอเป็นเกษตรปุ๊บก็มั่นคงเลยทีนี้ไอ้ภพสหัชชะที่แปลว่าชื่อเสียงคนหมู่มากเพื่อนฝูง ก็ดีไปด้วย นะครับอาจจะวุ่นวายหน่อยนะเพราะว่าการที่ดาวมารวมตัวกันอยู่หลายๆดวงเนี่ย มากคนก็มากความมากดาวก็มากเรื่องอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนมันจะวุ่นวายหน่อยแต่ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนชอบเก็บตัวไม่ชอบวุ่นวายก็เอาซะหน่อยนะครับเปิดตัววุ่นวายเรียกว่าเหนื่อยหน่อยนะปกติเป็นคนที่นึกอยากจะทำก็ทำเป็นคนขยันนะครับขยันมากนะพิจิกแต่เป็นขยันแบบตามอารมณ์ นะคือ คือบทตัวเองสั่งกับตัวเองให้ขยันก็ขยันแบบ หนักเลยแหละนะแต่ถ้าไม่ทำหรือมีคนอื่นมาสั่งไม่ทำนะครับไม่อยากทำแล้วมาสั่งเนี่ยไม่ทำแอนตี้เลยไม่เอาเลยเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ราศีพิจิก คือดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวตัวแทนของความขยันแต่ความขยันของพิจิกกับความขยันของเมษไม่เหมือนกัน เมษเนี่ยเรียกว่าทำไม่หยุดหยุดไม่ได้ แต่พิจิกเนี่ย ใช้เขาเรียกว่าความรู้สึกอารมณ์ในการตัดสินว่า เอ้ยตรงนี้ต้องขยันตรงนี้ไม่ต้องยุ่งเหนื่อยเปล่า <laughs> นะ พิจิกเป็นอย่างนี้นะครับฉะนั้นโอเคประมาณนี้ก็เรียกว่าเดือนชะตาดวงกุมภาพันธ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงเข้าสู่ตำแหน่งที่ดี ทำอะไรก็ สำเร็จฉะนั้น จังหวะนี้แหละครับ เรียกว่าใส่เกียร์ห้าทำให้เต็มที่ แล้วชีวิตจะดี ชาวลัคนาราศีพิจิกเดือนกุมภาพันธ์เป็นจังหวะของท่านแล้วนะครับตั้งแต่ปลายเดือนเป็นต้นไปเลยนะครับยาวถึงมีนาเมษา ทิศทางดวงชะตาดีไปอีกหลายเดือนครับนะยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังและอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกดวงชะตาดีดังดาวที่โคจรนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ